พอดีมาอยู่บ้านนี้นะมันจะมีคนขายนะ เขาขายอ่าเขาเรียกอะไรนะ เต้าหู้โฮมเมดนะทุกคน เผื่อใครจะมีไอเดียไปทำทานบ้างนะเดี๋ยวมาดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ มันเหมือนนักเก็ตเลยเนาะมันคือเต้าหู้เขาทำเต้าหู้อย่างเงี้ยแล้วก็ ข้างในอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างใน ให้ดูตรงนี้ไง <laughs> เนี่ยอยากให้ดูความกรอบนอกแล้วข้างในมันจะนุ่มๆเห็นปะ <laughs> อร่อยอ่ะ เนี่ยถ้าเราไปทำเองก็ได้นะคะเป็นไอเดียนะ แล้วนี่คือน้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มเขาทำแบบนี้เขาใส่ มันจะมีรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวแล้วก็ มี ถั่วเนาะแล้วมันมันไม่เผ็ดด้วยแหละ เผื่อใครเป็นไอเดียไปทำขายคือคือเจ้าเนี้ยเขาเขาอยู่ข้างบ้านนี้นะเขาขายด้วยด้วยการที่แบบขาย รถแก๊ปมารับอะเนาะ อืมอร่อยอะ แล้วน้ำจิ้มอะมันจะเปรี้ยว
ไปเยี่ยมร้านเขาหน่อยไหมล่ะหน้าบ้านนี่เขาขายออนไลน์คน
นี่
New Normal
เนี่ยนอกกรอบข้างในมันจะนุ่มๆนึกถึงเต้าหวยอะค่ะ เนี่ยเข้าใจว่ามันคงเป็น ลิขสิทธิ์ของเขาไหมเพราะว่าปกติไม่เคยเจอแบบนี้นะ ข้างนอกข้างนอกกรอบข้างใน แบบเหมือนเต้าหวยเลยค่ะกรอบนอกกรอบนอกนุ่มในเป็นเป็นเต้าหู้ <laughs> คุณกระบี่มือหนึ่งบอกขอคำหนึ่งเอาไปเลยนะคะอ่าเดี๋ยวนี้จะส่งไปทางเตรียมรับนะคำเดียวไม่พอ <laughs> อืม เออมันอร่อยจริงนะเนี่ย ไม่รู้เขาเขาเอาเต้าหู้มาจากไหน ปกติ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปถามเขาอยู่ข้างบ้านนี้เองนะคะ
ขายทางออนไลน์
ไปถามได้เหรอเขาไม่ว่าเหรอ
ได้ไปเยี่ยมเขาก็ได้ไปเนี่ยดูได้อืมได้อืม
อ๋อเขาบอกใช่ไหม เข้าไปเข้าไปดูเลยได้ใช่ป่ะ
ได้
อ่ะโอเค
อืม
แต่เดี๋ยวขอกินหน่อยสักคำ คือเผื่อเป็นไอเดียสำหรับทำขายเขาขายเขาขายส่งทางแก๊ปนะเขาขายออนไลน์นะ เดี๋ยวแอบไปดูเขาขายนะ
แก๊ปแพนด้า
อ่าสวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมหน่อย
ขออนุญาตมาเยี่ยมหน่อยได้ไหมคะ
คงไม่ว่ากัน
ได้ครับนี่เพื่อนๆเต้าหู้
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เต้าหู้โฮมเมด <laughs> อันนี้อันนี้น้องเป็นคนทำเองเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขาดีกว่าว่าเขาขายเป็นไงบ้างขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ชื่อน้องอะไรน้องอะไร
เพิ่งขายค่ะเพิ่งขายที่นี่เลยค่ะ
เพิ่งขายนี่ไปได้กี่วันแล้วคะ
ประมาณยังไม่ถึงเดือนค่ะประมาณสามอาทิตย์ได้ค่ะ
สามอาทิตย์
ใช่ค่ะ
แล้วสูตรอันนี้คือทำเองคิดขึ้นมาเองเลยปะ
ใช่ค่ะ
เออแต่มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ลองชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
อืมอร่อย
โอเคใช่ไหมคะ
ปกติแต่ละวันนี่ทำเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะเพราะว่าเอ่อเต้าหู้อะค่ะมันอยู่ได้แค่หนึ่งเดือนเพราะว่าหนูไม่ใส่สารกันบูด
อ
ไม่ใส่สารกันเสีย
ืม โอ
ออร์แกนิก
แล้วก็ไม่ผสม
้
อืม
แป้งด้วยค่ะ
อืม
อืม แล้วแล้วปกติมีขายถ้าสมมุติว่าคนอื่นที่ไม่ใช่อยู่จังหวัดจันทบุรีเราเนาะ
ค่ะ
เขาจะซื้ออย่างเงี้ยเขาซื้อได้จากยังไงอะ
คือตอนเนี้ยค่ะจริงๆแล้วอะคือสามารถส่งรถเย็นได้ค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ได้แบบว่า คิดว่าจะต้องแบบว่าเออคือมีมีแผนอยู่ค่ะว่าอนาคตก็คืออยากส่งต่างจังหวัดได้โดยการส่งแบบเป็นรถเย็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะมีของ
อืม
Inter Express กับเอ่อ เอส ซี จี ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเพิ่งขายที่นี่ครั้งแรกก็เลยลองแบบว่าขายอยู่ที่บ้านไปก่อนช่วงสถานการณ์โควิดอะค่ะ
อืมแต่ถือว่าขายดีไหมช่วงโควิดเนี่ย
ถือว่าขายดีไหมตั้งแต่เปิดร้านมาหนูก็คิดว่าลูกค้าที่แบบว่ากลับมาซื้อซ้ำค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะด้วยความที่แปลกใหม่เพราะว่า เต้าหู้ทอดอะค่ะทั่วไปก็จะมีแบบว่าแบบรสเดียวแต่ของหนูเนี่ยคือแปดรสชาติเลย
อืม แล้วแล้วตอนนี้ตัวเองมีรสชาติอื่นบ้างไหมพี่ขอเออเออเออ
มีค่ะ ก็คือตามนี้เลยค่ะอันนี้เป็นราคาหน้าร้านนะคะ
อ๋อ
เป็นราคาหน้าร้านแต่ถ้าใน Delivery ก็คือจะเป็นอีกราคาหนึ่งค่ะ แปดรสชาติค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วถ้าเราจะสั่งเลยตอนนี้ได้ไหมอยากกินอ่ะ
ได้ค่ะ
เออไอ้รสไอ้รสทั้งหมดเอามารวมรวมมิกกันได้ไหมเออแล้วตัวเองทำให้ดูเลยได้ปะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาดูน้องฟางเขาทำให้เราดูดีกว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาแอบดูเขาทำนะคะ
ได้ค่ะ
ออร์แกนิกนี่คือเป็นสูตรของเราเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือหนูใช้ถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมแป้ง
อ๋อใช้ถั่วเหลืองเพียวๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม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 อม
ข้างในมันก็เลยนุ่มๆนะ
อ๋อไม่ผสมแป้งที่ถึงว่ามันอร่อยอ่ะ
เนี่ยค่ะก็
เนาะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่า
หน้าตา
อ่ะมีรสอะไรบ้าง
หน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเอ่อสาหร่ายค่ะ
อืม
อันนี้ original ค่ะก็จะเป็นถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะคะ อันนี้ฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมค่ะ ก็จะมีเห็ดหอมอยู่ในเนื้อของเต้าหู้
อืม
ผสมลงไปเนี่ยค่ะสี
อ๋อ
เอาเอาแบบรวมเลย
ต่างๆ
เอาแบบรวมอ่ะแล้วเห็นมีผักสีเขียวๆด้วย
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
โอ
รส้เผือก ก็จะมีเนื้อของเผือกค่ะ
อืม
แครอทค่ะ อันนี้อัญชัน
อืม
อันนี้รสงาดำค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
ก็จะไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะที่เห็นเห็นก็จะเป็นสีจากธรรมชาติ
อ๋ออืมโอ้ยมันอยู่ใกล้กันพอดีเลยพอดี
ใช่ค่ะ
พี่ก็กินของประมาณนี้แหละ
ถ้า ถ้า
เนาะ
New normal
เออเด็กรุ่นใหม่ที่เขา
อืม New normal ต้องขายแบบนี้แหละ
เขาเรียกว่าเอาวิกฤตมาเป็นโอกาส
อืมถือว่าเก่งนะเนี่ย
<laughs> อืม
อันนี้เพิ่งจบเลยเหรอคะ
หนูจบนานแล้วค่ะพี่
อ๋อแล้วทำอะไรมาก่อนไหมคะ
เมื่อก่อนหนูทำงานเอ่อออฟฟิศค่ะก็ทำงานอยู่ที่ธนาคาร แล้วก็ออกมาก็ขายของออนไลน์ด้วย
เออ
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือว่าแบบสถานการณ์แบบเนี้ยค่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย
อ๋อ
อืม
แบบว่าเออเรามีพื้นที่ตรงนี้หน้าบ้านเราก็เลย เลือกตรงหน้าบ้านมาเป็นหน้าร้าน
แล้วแล้วไอ้สูตรนี้เป็นคนคิดเองหรือว่ายังไงอะคะ
หนูเรียนค่ะ
อ๋อไปเรียนมาใช่ไหม
ก็คือเรียนเนี่ยค่ะเรียนออนไลน์แล้วก็
เหรอ
อ๋อช่างหาความดู
ลองทำดูใช่
อ๋อแล้วก็ลองทำแล้วตัวเองสอนด้วยไหมรับสอนด้วยไหม
ยังเลยอะค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูก็
อืม
เอ่อพูดตรงๆก็คือว่าครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่แบบว่าขายหน้าบ้าน
เอ
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะแต่ต่อไปก็อาจจะแบบว่าถ้าสถานการณ์ดีกว่านี้ก็อยากออกไปขายเอ่อข้างนอกค่ะเพราะว่าลูกค้าจะได้แบบหาร้านเราเจอง่ายๆด้วยค่ะ
อ อืม อื
อ
มื
ม
แล้วไอ้ป้ายตุ๊กตาอะไรนี่ออกแบบเองมะ
เขียนเองกับแฟนค่ะ
อื
แฟนเป็นกราฟิกก็คือ
ม
อ๋อ
ใช้มือวาดเอาเลย
อ๋อ
รวยแฟนใช่ไหม
น่ารัก
เผื่อเพื่อนๆที่อยู่ในจันทบุรีนะคะ อยากจะกินก็ไปที่แอป ละไอ
แพนฟู้ดแพนด้าไลน์แมน
อ่าฟู้ดแพนด้า
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ไอไอไอแอม
ไลน์ โตฟู
ตัวฟูตัวฟู
search หา I am tofu
อื ม นั่นแหละ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็
มีหลายรสชาติ
ติดต่อทางเพจได้ค่ะหนูมีเพจ
เพจอะไรอะคะ
คือ I am tofu เลยค่ะชื่อเหมือนกัน
อ่าก็ไอแอมตัว
นี่ไงนี่ไงป้าย
เพจ
ใช่ค่ะ
เขาป้ายเขา
เพจไอแอมตัวฟูโอเค
ค่ะ ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ทานเจมังสวิรัติวีแกน plant-based ทานได้หมดเลยค่ะหรือว่าคนที่รักสุขภาพก็ทานได้ค่ะ
อืม อ่าจ้ะ
แล้วบางคนลูกค้าก็มีโทรมา
อืม
แบบว่าเออพี่ขอแบบสดได้ไหมเอาไปใส่หม้อทอดลมร้อน
อืม อืม
air fryer อะค่ะ
อ
อืม
บอกได้
ืม
อ๋อเขาไปต้มได้
ค่ะหนูก็ เออเอาไปทอดเอ่อหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
อ๋อเขา อ๋
อืม
ทอดเองเขาไป
ใช่
อ
ทอดเอง
ใช่แบบว่าลูกค้าไม่อยากไม่อยากทอดแบบน้ำมันอย่าง
หม้อทอดไร้น้ำมัน
อย่างอย่างสมมุติว่าเราไม่อยากกินทอดเราก็ไปนึ่งกินได้เนาะ
เงี้ยค่ะ ได้ค่ะ คือเอาผัดแกงทอดได้หมดเลยค่ะทำ
อืมอืมอืม
ใส่กับข้าวแทนเนื้อสัตว์ได้เลย
อ
อ
ค่ะ
ืม
ืม
ได้หมดเลยค่ะ
อืมอืมอืมโอเค
หนูก็จะจัดเป็นชุดให้ลูกค้า
อืม
แบบสดๆไปให้ลูกค้าทำเองได้ที่บ้าน
เดี๋ยวเราซื้อสดไปเป็นอาหารเช้าก็ได้นะเนี่ย
ได้ค่ะ
เออ
แล้วเวลาซื้อสดมันอยู่ได้นานแค่ไหนจ๊ะ
เนี่ย ก็ทำคอนเทนต์
เอ่อคุณลูกค้าแช่ตู้เย็นช่องปกติได้เลยค่ะหนึ่งเดือนค่ะ
โอ้โหช่องปกติอยู่ได้หนึ่งเดือน
ค่ะแต่อย่าเกินหนึ่งเดือนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเสียไม่ค่อยดีเลย
อืม
เพราะว่า
อ๋อ
ถ้างี้ก็ส่งสบายเลยนะอืม
หนูใหม่ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนูน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ใส่อะไรบ้างอะคะ
น้ำจิ้มก็จะเป็นเอ่อ
อืม ไปไปรู้เขาอีก
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตาลน้ำตาลเอ่อ
น้ำตาลอ้อยเหรอ
มะพร้าวอะค่ะ
อ๋อมะพร้าว
อ๋อน้ำตาล
ใช่
อ๋อ
มะพร้าว
ค่ะ
สุขภาพน้ำตาลสุขภาพ
มะขามเปียก
อ่าแล้วก็มะขามเปียกอ่ะน้ำ
ค่ะเกลือนิดหน่อยค่ะ
เกลือนิดหน่อยเกลือดำด้วยไหม
ใช่ค่ะ
บ้านเราขายเกลือดำมันเป็นเกลือสุขภาพมาเทรนเดียวกันไง
<laughs> มาเทรนด์เดียวกัน อันนี้ทำเองหมดเลยไหมคะ
ทำเองค่ะ
อ๋อมีหัว
อืม เก่งนะเนี่ยทำเอ่อเฉลี่ยนี่วันหนึ่งขายได้ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าตอนนี้นะคะถ้าใน
อืม
Delivery อย่างเดียวเลยก็สามแอปก็รวมกันแล้วแต่วันเลยค่ะบางวันก็พันกว่าบาทค่ะ
อืม
บางวันก็ห้าหกร้อยค่ะแล้วแต่
อืมอืมอ๋ออย่างไม่ได้ก็ห้าหกร้อย
ใช่ค่ะ
อย่างได้ก็พันกว่าบาทเดือนก็สามหมื่นกว่าบาทนิดๆอืม
ใน
แต่อันนี้หนูยังเอ่อคิดแบบว่ายังไม่ได้หักยังไม่ได้หักแบบที่เปอร์เซ็นต์ที่เขาหักไป
อ่ะอันนี้ อันนี้แค่
อืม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 
ใช่ค่ะ
มันมีเปอร์เซ็นต์อะไรอ๋อเปอร์เซ็นต์ค่าขนส่งเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอ่าอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันนะทุก
ระบบมือถือได้เลย
เดี๋ยวหนูใส่ถ้วยให้นะคะสักครู่ค่ะ
คน อืม
เออ
ทำได้
อยาก
ผัดผัด
ทุกอย่างเลย
อยากรู้ว่าใช้เวลาทำนานแค่ไหนกว่าจะ
ทำอาหารเช้า
เต้าหู้ใช่ไหมคะ
ได้ใช่
อ่าเต้าหู้อะ
ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราจะต้องหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันค่ะหนูก็เลยทำได้ปริมาณน้อยค่ะไม่ไม่ไม่ได้เยอะ
นานเป็นวันเลยไหมน้อง
ใช่ค่ะก็ทำทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
กว่าจะได้แบบนี้เนี่ยเป็นวันเลยนะคะแต่อันนี้จะให้ดูแต่สีสันสวยมากเลยนะอีกอันที่ยังไม่ทอด
นี่อันนี้เป็น
งาดำค่ะ
งาดำโหยหอมมากเลยอะเห็น
พอเห็นไหมน่ะ
ร้อนไหมคะ
นิ่ม เห็นร้อนร้อนเลยร้อนมาก
<laughs> กำลัง
ร้อนอยู่เอาน้ำจิ้มนะ
ออกจากกระทะ
อันนี้อันนี้
น้ำจิ้ม
เดี๋ยว
เป็นแบบ
มาวาง
น้องวางตรงนี้เนื้อข้างในก็จะหนุบหนุบอะค่ะคือไม่เหมือนไม่เหมือนเอ่อเต้าหู้ทั่วไปที่แบบเราเราทานแล้วเราจะรู้สึกว่ามีแป้งผสมอย่างเงี้ยค่ะเนื้อข้างในมันจะหนุบหนุบ
งาดำ ใช่ อืม
อืมเมื่อกี้กินแล้วข้างในมันดูมีอะไร
เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะก็นั่นแหละไปตามแอปแล้วก็ชื่อชื่ออันเนี้ย <laughs> ชื่อเรียกยาก
I am ตัวฟู่
I am ตัวผู้จำไม่ค่อยได้นะคะขอบคุณมากอันนี้เดี๋ยวคิดเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวคิดตังค์มาด้วยเนี่ยอันเนี้ยปกติขายถ้าเป็นเซตนี้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ สุ ถ้ารวมนะคะรวมทั้งหมดแปดรสถ้าราคาหน้าร้านอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ
อืม อ่า
ถ้าในแอป Delivery จะอยู่ที่เจ็ดสิบสี่บาทค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อถ้าวันนี้พี่ก็ได้ในราคา
ห้าสิบบาท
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 ค่ะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้าน
ปกติเขาขายขายในแอปเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบสี่ค่ะถ้าเป็นรถรวม
เจ็ดสิบสี่อ๋ออ๋อเพราะมันต้องไปบวกกับค่ารถ
บวกค่าขนส่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ไหนดูซิจิ้มหน่อย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะลองชิมสิป๊าป๊าอ่ะ
อัน
ไหนชิมอู้ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ๊ะอันนี้รสอะไร
อันนี้รสงาดำค่ะ
งาดำเดี๋ยวดูกลิ่นงา
อันนี้อะไรสาหร่ายปะ
อันไหนที่เป็นสาหร่าย
อืมหอม
งาดำหอมใช่ปะ
คือกลิ่นเขาจะไม่ได้แบบว่าทานยากขนาดนั้นนะคะ
อืม อืม อืม
ยังคงความเป็นถั่วเหลือง
จนได้
อืมงาดำอร่อยมากเลยอ่ะ
อันนั้น
ตักชิมหน่อย
อืม
ได้ได้ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืมงาดำอร่อย
นี่เหรอ
อันนี้แบบรวมมือ
นี่อะไรเนี่ยนี่ลาย
ทั้งหมด
เห็ดหอมค่ะ
ลาย นี่นี่เห็ดหอมค่ะ
อืม
อืมเห็ดหอม
ลองกินให้ดู
อืม
น้ำจิ้มหนูก็จะแยกคือไม่เราไม่ทำเผ็ดแบบปรุงไปเลย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แยกแยกความเผ็ดไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ หนูก็จะเพิ่มให้ลูกค้า
โอ้เต็มหน้า
เป็นพริกกับถั่วเพิ่มไป
เปรี้ยวหน้าเขาผู้ชมหายไปเลย
อืมอ่ะโอเค
อ่ะอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
อัญชันค่ะ
อ๋ออัญชันอ๋อมีอัญชันด้วยเหรอ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวใครสนใจนะเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ว่าชื่อเพจ I am ตัวฟูนะคะโอเคนะทุกคนไปละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะฝากร้าน
บ๊ายบาย ช่วย
จ่าย
ด้วยนะ
กัน
ตังค์จ่าย
คะ
อ่า
ตังค์
เอ้ยยังไม่ได้จ่ายค่ะ
อืมอืม